ได้ปลาตัว สวัสดีค่ะ มาค่ะชมบรรยากาศที่ฟินแลนด์วันนี้ค่ะ รถไฟก็มาพอดี ช่วงนี้คุณตาขยันหาปลาจ้ะ Minä ei pääse sisään.
Se on kaikkein isoin lahna, mitä on ollut. Ja tärkeä.
ฝนก็ลิน พี่น้องเอ้ย
Kiitos, rakas.
มาเด้อออกมาทำปลาก่อนจ้ะ ฝนมันลินจ้ะ ฝนลินฝนลิน อยากก็รถคันนี้พี่น้องเอ๋ย ดูหน้าเก็บผลไม้ ลงรถก็ลงรถอันเล็กก็ว่างเมื่อก่อนลงรถอันนี้มันจะเป็นลงรถยายสนอันเล็ก แต่ทีนี้คุณตา ขายรถยายสนทิ้งไปแล้ว ทำไมไม่เอาอันนี้ไปเก็บนะพี่น้องเนาะ มาแหย่กันอยู่ตรงนี้ มาเดินไม่ต้องด้วยทำไอ้นี่ดอก กลัวเห็นปลาชัดพี่น้องเอ้ยไม่กล้าให้เห็นชัดเด้อ ทำไม ได้ปลาตัว Kato, kalaa minä leikkaan ihan luotto, ihan katkaiset kaikki, sitten paistaa. Sitten saa syö kokonaan, vähän pieni luotto, ihan katkaiset kaikki. บอกเขานิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าปลาก้างเยอะๆ เรามาทำแบบไหนกินเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ กรอบๆ ก็กินได้ทั้งก้างค่ะ ก้างเล็กๆ ก็ตัด ตัวใหญ่ก็จะให้คุณตา ตัวเล็กก็ตัวเองกินค่ะ เดี๋ยวยายสนต้มก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องกินค่ะ อันนี้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะสดค่ะ ก็เอามาทำแทนก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นั่นเองค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่อง อันนี้ไปเก็บใบขึ้นฉ่ายฝรั่งมาใส่นั่นเองค่ะ ชื่อของเขาคือลิปสติกอะ ลิปสติกอะ โอ๊ย ออกเสียงยากมาก อันนี้จะหอมค่ะ เดี๋ยวไปทำก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องกิน สำหรับสะระแหน่นะคะ พี่ๆ น้องๆ คนไหนที่ปลูกเอาไว้เห็นไหมคะ ถ้าเขาจะขึ้นดอกเราก็เก็บออกค่ะ เพราะว่ามันมีวัชพืชชนิดหนึ่ง เป็นตระกูลคล้ายๆ กัน เวลาเขาออกดอกแล้ว สะระแหน่ของเราจะออกใบเป็นขนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนออกบ้านก็ต้องปลดล็อกตัวนี้ออก เดี๋ยวจะเข้าบ้านไม่ได้เหมือนเมื่อกี้ อันนี้ก็ใส่เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่อง ต้มลงไปในหม้อทีเดียวเลยค่ะ ใส่ด้วยขึ้นฉ่ายฝรั่งหอมๆ แผ่นปอเปี๊ยะสดนะคะ ถ้าอยากให้ดีก็แช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็มาตักนะคะ อันนั้นจะไม่ติดกัน แต่สำหรับยายสนทำแบบรีบด่วนนั่นเองค่ะ มาแก้ตัวดูรีม นะฮารีซีเลเว เอาใส่แบบนี้บางคนบางท่านก็อาจจะลงไปลวกในหม้อเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันมาคลุกนะคะเนาะมันก็จะไม่ติดกันแต่สำหรับยายสนทำแบบรีบด่วนค่ะ นี่แหละค่ะก็มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมว่าเราทำกันแบบไหนกินกันแบบไหนอยู่ง่ายกินง่ายสไตล์ยายสนนั่นเองค่ะ อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก็นี้เลยค่ะ เวลาเราอยากจะมาทำห่อก็เอามาห่อค่ะ อยากกินเป็นก๋วยเตี๋ยวก็แบบนี้ก็ได้เลยค่ะ แต่เขาจะติดกันนิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะหน้าตาของเขาก็จะออกมาแบบนี้ จะติดกันนิดนึงเราก็เอาออกจากกัน ยายสนชอบมันนุ่มมากค่ะ เดี๋ยวมากินด้วยกันเด้อค่ะมารับประทานด้วยกันค่ะเสื้อมานเสื้อมาน นี่แหละค่ะก็ยายสนก็มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมนะคะเนาะสำหรับคนไหนที่ว่า เข้ามาอยู่ใหม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ต้องทำอย่างไรก็ทำแบบยายสน บอกนั่นแหละค่ะ อุ้ยน้ำลายหกมันหอมจ้ะมันหอมอะไร มันหอมใบขึ้นช่ายฝรั่งนั่นแหละริปสติกอะ ภาษาฟินิชเป็นริปสติกอะเด้อค่ะเด้อมันหอมมาก โอ้ยน่ากินพี่น้องเอ้ยเอาจักสดก่อนเด้อยังค่อยคุยกันเนาะน้ำลายได้ไหล ลวกปากซะเนาะ อร่อยค่ะ แก้ขัดค่ะแก้ขัดนี่แหละ เราไม่มีเส้นใหญ่มาก่อน จะไปเอาเส้นใหญ่ที่ไหนมากินเส้นใหญ่เขาก็มีขายค่ะแต่ว่ายายสนว่าอันนี้มันนุ่มเราไม่ต้องไปซื้อหลายสิ่งหลายอย่างซื้อม้วนเดียวจบ อยากห่อก็ห่อ อยากต้มก็ต้มแบบนี้แหละค่ะ อยู่ที่นี่เขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามเด้อเราจะไป หาแบบบ้านเรามันก็ไม่มีเนาะค่ะเนาะ โอเคเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวคลิปมันจะยาวค่ะยายสนขอกินต่อก่อนค่ะ ถ้าจะกินไปด้วยคุยไปด้วยก็ มันก็ยายสนไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะมันก็จะน่าเกลียดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าคุณพระรักษาทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายรักทุกคนนะคะ